ข่อยเลยมีเหตุผลเนาะ ข่อยสิเว้าให้เอื้อยฟัง ข่อยเคยบอกแล้วว่ารถตู้คันนี้ ข่อยก็บอกแล้วข่อยก็ติดหนี้นะ ยืมเงินมาซื้อ ข่อยก็บอกแล้ว ข่อยบ่แม่นคนรวย บ่แม่นคนมี ข่อยเว้าบ่อาย เพราะว่าข่อยบ่ได้เดือดร้อนผู้ใดเนาะ
รถนี่ก็ข่อยก็บ่ได้ไปกู้ไปยืมผู้ใดมาเด้อ ข่อยสิบอกไว้ให้ซะ เออ
รถตู้คันนี้ ข่อยก็บอกแล้วข่อยก็ติดหนี้นะ ยืมเงินมาซื้อ ข่อยก็บอกแล้ว ข่อยบ่แม่นคนรวย บ่แม่นคนมี ข่อยเว้าบ่อาย เพราะว่าข่อยบ่ได้เดือดร้อนผู้ใดเนาะ
บ่ได้ไปกู้ไปยืม บ่ได้ไปกู้ไปยืม บ่ได้ไปกู้ไปยืมผู้ใดมาเด้อ
ว้าว